ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116 คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูล ที่แบ่งปัน มาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ วันที่ 16 มิถุนายน เราไปชมกัน เจ้านี้ครับก็ ยาทิพย์ฝากมาแนวทางดับล่าง ฝากมาดับ 6 ดับ 6 ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ 7 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ 6 1 ตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้เวียงพิงดับบน อีกหนึ่งมุมเนาะก็ฝากมาดับ 6 ตัวเดียว ดับ 6 1 ตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย เป็นแนวทางของนาย ฝากมา262 729 46 47 49 56 57 59ฝากมา9คู่ ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับเจ้านี้ ดับ บนชุด3ตัวคูณ6ประตู 993 99 ทุกที993 448 111 551 789 616 777 222 6 6 3 7 9 0 6 5 8 9 2 4 4 3 7 2 3 0 6 6 2 4 8 0 0 1 4 7 8 4 8 9 1 6 6ต่อมาเลยเจ้านี้มันก้อนเดียวดายก็ฝากมาครับนะเด่นล่าง4ตัว 9752 9752ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ มังกรเดียวดายแต้มล่างเนาะ ฝากมาแต้มล่าง แต้ม0แต้ม1แต้ม2แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม8ฝากมา7ตัว7แต้ม ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ของมังกรเดียวดายแนวทาง10หน่วยล่าง0 1 2 3 5 8 9 0 1 2 3 5 8 9ฝากมา7ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับ เจ้านี้ คัดคู่2ตัว บน ก็แนวทางของคีย์10หน่วยจับคู่ทีนี้ก็คัดมา เหลือ 1 5 1 6 3 5 3 6 5 5 5 6 1 9 1 1 3 9 3 1 5 9 5 1ก็แนวทางครบสน.บนไป9 1 3 5 6ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยคนพี่พรครบบน ฝากมาครับฝากมา1 2 3 5 6 7 8 9นะ ฝากมา1 2 3 5 6 7 8 9ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยใบนี้เอ้ยใบนี้ครับนะ บ้านนี้มีรัก ฝากมาแนวทางคู่ตดบน50 6 0 7 0 8 0 5 3 6 3 7 3 8 3 5 6 6 6 7 6 8 6 5 7 6 7 7 7 8 7 5 8 6 8 7 8 8 8ต่อมาต่อไปต่อมาครับต่อมาหรือต่อไป ครับใบนี้คุณยายฝากมาครับ10หน่วยบน1567 1567อดีตที่แล้วก็02กัน5 อดีตที่แล้วก็การ5กับ8แล้วก็0กับ2ตัวเด่น ผ่าน2ต่อมาครับ ใบนี้ คุณยายและก็พี่มินเนาะ2เจ้านี้ ก็ฝากมา6 1 7 1 6 5 6 6 6 7 7 5 7 6 7 7 8 5 8 6 8 7นะ กลับตัวนะ มีหลายชุดนะท่านมีหลายชุดเนาะ60 61 62 63เคปหน้าจอได้เคปหน้าจอได้นะ ต่อมาครับนายเอ้ยนายฝากมาครับ465629 465629เน้น2669แนวทาง3ตัว026 069 926วิ่ง6ลูกนะวิ่ง6วิ่ง6เนาะ นายก็ฝากมาอีกหนึ่งมุมด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ บ้านนี้มีรักคู่2ตัวบนตรงรวมตัว03 63 83 93 04 64 84 94 06 66 86และก็96ก็ฝากมา12คู่ จากหลายแนวทางเนาะ คัดมา ต่อมาเจ้านี้สอนอ10หน่วยของที่ครับนะเจ้านี้ก็ฝากมา90123 90123 4โทษที5ตัว เป็นแนวทาง10หน่วยบุญของที่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ ฝากมา ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยต่อมาเจ้านี้เอ้ยคุณยายฝากมาในทาง2ตัวบนล่างตรองเนาะ80 81 82 83กลับตัว50 51 52 53 0 5 1 5 2 5 3 5และก็60 61 62 63 67 68 06นะท่านก็มีหลายชุดนะเก็บหน้าจอได้เนาะ ต่อมาครับเจ้านี้บ้านนี้มีรักเนาะเจ้านี้เนาะบ้านนี้มีรักฝากมาดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่น10บนฝากมาดับ2 3 4 5 7 2 3 4 5 7และก็แนวทาง10ก็เหลือ0 1 6 8 9 0 1 6 8 9ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ต่อมามังกรเดียวดายฝากมาเด่นล่าง4ตัว9 5 1 9510 9510 ก็ฝากมา 4 ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ขอบคุณอย่างแรงด้วยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามมาโดยตลอดด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม